เจสครับ เฟรนช์ฟรายอร่อยไหม อืม
ยัมมี่
อร่อยไหมครับ
ยาย
อื้อหือหยิบกินเองโอ้โห
โห
เกสค่อยๆกินลูก กินทีละหน่อยทีละหน่อยก็พอไหม อืมเคี้ยวตุ้ยๆเลย เดี๋ยวกินให้มันหมดกันสิ โอ้โห อื้อหือ หมามีสบายแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเตรียมข้าวละข้างนอกไปหากินข้างหน้าได้ละ
อืมจะเอาอะไร ฮะ เป๊ปซี่หนูกินไม่ได้
จะให้ลองกินเฉยๆนะเนี่ย
ไก่ ไก่นี่หนูนี่ไงปลาก็เอาให้กินเนี่ยไก่เนี่ย อืมอ้าวไม่เอาจะเอาแต่เฟรนช์ฟรายโอ้โหคราวนี้ สองชิ้นเลยเบิ้ลเลย
จัดไป
อืม เออเออเออทิ้งได้ทิ้งได้ไม่ไม่ทิ้ง สุดยอดอ่ะ
ว่าแต่เกียร์กินได้มีว่าอะไร
อืมหมามีสบายแล้วอย่างนี้ ถ้าทางจะอร่อยนะนั่นน่ะ
เฟรนช์ฟรายนี่ของปากเซียนเด็กไงเด็กที่ไหนก็ชอบกิน
อืม อืม เฟรนช์ฟรายลูกมันฝรั่ง ฝรั่งทอด ค่อยๆกินสิลูก อืม อืมมันฝรั่งเฟรนช์ฟราย อืมอันนั้นไก่ลูกอันนั้นไก่ กินไก่มั้งดิเออ อืมอืมฮึ อืมฮึอืมเต็มปากเลย อืม